ดีครับพี่น้องอลันเห็นเห็ด ดู
สวยไหม
สวย
เห็ดผึ้งหวาน ภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรนะ
En français, c'est
นี่ภาษาดอยช์
Steinpilz.
อารันหนาวไหม
ไม่หนาว
อารันชอบเก็บเห็ดเหรอลูก สนุกไหม อารันตัดขาเห็ดให้พี่น้องดู ว้าว ปัดฝุ่นแล้วลูก
อุ้ย ดูพี่น้อง
สวยไหมครับ
สวยไหมครับ
เจอแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดดอกที่สองจ้า ปาด What is?
Ich will runtergefallen.
ปาด ปาด ขาสวยมากจ้า ขาอวบๆเลย แต่งหน้าก่อน <laughs> แต่ว่าแปรงว่าปัดน้ำจ้ามานี่ ปาด สวยงามมากจ้ะ เจออีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็นแต่หัวโผล่ออกมาจากกอหญ้าแห้งจ้า อยู่หม่องเก่านี่ดิจ้าพี่น้องบ่ทันได้ย่างไปไสอยู่ ขาใหญ่สวยดินั่น ปาด สวยอยู่จ้ะได้อยู่ หลบสายตาแม่จ้ะ ย่างกลับไปย่างกลับมาจ้ะหาเห็ด บ่ต้องไปย่างไกล <laughs> อยู่หม่องเก่าเดะนี่จ้ะพี่น้อง ย่างกลับไปกลับมา เพิ่นลี้อยู่ในหญ้านี่จ้ะ นี่ สวยอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกตะกี้ที่ไปดึงมาจากกอหญ้าจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่หกนิดนึง สวยๆจ้า
Nein, die das ich pflücken mehr.
อืม
Nein, nein, nein.
เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ สีหมวกเพิ่นจะเป็นคือสีหมากเกาลัดจ้ะพี่น้อง นี่ ดอกสวยอยู่จ้ะ เจออีกแล้วจ้า อยู่ใกล้ๆกันจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเกาลัด ดอกน่ารัก ดอกน่ารักน่ารักจ้ะ สวยๆเลย นี่ สวยมากเลย ป๊าด น่ารักน่ารักเลยจ้าพี่น้อง ดอกน่ารักน่ารัก มื้อนี้น้องอลันก็มานำจ้า เพิ่นกำลังหาเห็ดเพิ่น สงสัยหมานำน้องอลันมานำจ้า พอได้อยู่จ้า ดอกนี้สวยสวยจ้าพี่น้อง ตะกี้เพิ่งตัดเห็ดแล้ว กำลังจะลุกขึ้นจ้า เดี๋ยวเห็นดอกนี่ น่ารักมากเลยจ้า อืม สวยน่ารักมากเลย ขาเป็นขาวสะอาดมากเลยจ้ะ
Ja.
เป็นคินเดอร์เลยเนาะ
Vorfall.
เป็นเด็กน้อยเลย
Ja.
เห็ดเด็กน้อย
สวยไหมพี่น้อง
<laughs> เห็ดเหมือนอลันจัง
Oh, mehr warte. Durch Baby.
เอาเห็ดเบบี้เลยลูก เอา
<laughs>
<laughs> ป้าจ้าพี่น้อง เห็ดเพิ่นเกิดอยู่ใต้ต้น ต้นบีดจ้า แต่บ่บ่ค่อยเห็นเห็ดอยู่ป่านี่จักเทื่อเด้จ้าพี่น้อง สองดอก แต่ว่าดอกนี้เพิ่นเหี่ยวแล้วจ้านี่ ดอกนี้ยังสวยๆอยู่ ป๊าด คือขาห่มแท้จ้ะ อยู่ อยู่ข้างถนนจ้าพี่น้อง เป็นเห็ดช่วง ใบไม้เริ่มร่วงจ้ะ หือ มื้อนี้ไปเก็บเห็ดผู้ใหญ่สามคน น้องอลันผู้หนึ่งเป็นสี่คนจ้าพี่น้อง เป็นวันหยุดว่าสิบ่เข้าป่าแล้วเดะจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ไปตอนเกือบเกือบค่ำจ้า ว่าพาน้องอลันไปย่างเล่น ก็เลยถือโอกาสไปเก็บเห็ดจ้า ไปบ่โดนจ้าพี่น้องประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่ล่ะจ้า ก็เลยได้เห็ดมาบ่หลาย ก็เลยว่าจะเอามาเฮ็ดกินอยู่บ้านเอื้อยที่ไปนำกันจ้า มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูลาบเห็ดหรือว่าลาบน้ำตกเห็ดจ้า นี่จ้า Taew เป็นคนหั่นเห็ด เห็ดรุ่นนี้งามงามจ้าพี่น้อง เป็นแบบเนื้อแน่นดีจ้า เป็นเห็ดข้างในขาวจั๊วะเลยจ้า พ้อแต่ดอกงามงามดอกอ่อนอ่อนจ้าพี่น้อง หลังจากที่หั่นแล้ว Taew ก็จะเอาเห็ดมาคั่วจ้า คั่วให้เพิ่นแห้งแห้งหน่อยหนึ่งให้มีกลิ่นหอม ตอนเราคั่วไปนี่จ้า น้ำจากเห็ดเพิ่นจะออกมา หลังจากนั้นก็จะพากันหั่นผักจ้า นี่จ้า เอื้อยเพิ่นก็จะปรุงน้ำยำน้ำลาบไว้จ้า ใส่น้ำปลา ใส่พริกผง ใส่ข้าวคั่วหอมหอม บีบบักนาวใส่จ้าพี่น้อง เห็นแล้วก็น้ำลายเริ่มไหลแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้าก็คนคนส่วนผสมให้เข้ากัน เห็ดที่ Taew คั่วไว้ก็เสร็จเรียบร้อย นำมาเทใส่ลงไปจ้า หอมหอมจ้าพี่น้อง หอมข้าวคั่วหอมเห็ด คนคนให้เข้ากันจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ใส่ผักชีใส่ใบมะกรูดใส่หอมแดงลงไปจ้า อืม กลิ่นนี่หอมคักจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นก็เทใส่จานเลยจ้า มื้อนี้จะเฮ็ดสองเมนูเด้อจ้าพี่น้อง มีเมนูลาบเห็ด ลาบน้ำตกเห็ด เห็ดผึ้งหวานที่เราเก็บมานี่จ้า แล้วก็จะมีเมนูพิเศษตำปลาแซลมอนจ้าพี่น้อง ช่วงนี้พากันอยากกินแต่เผ็ดเผ็ดจ้า ออกจากป่าเห็ดมานี่พากันหิวข้าวแล้วก็อยากกินแนวแบบเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บจ้า หลังจากที่ปรุงเครื่องไว้แล้วจ้า อันนี้เฮ็ดน้ำตำ น้ำยำคือตำบักหุ่งเลยเด้อจ้า ใส่น้ำปลาร้า หลังจากนั้นเราก็หั่นปลาแซลมอนมาคนคนใส่จ้าพี่น้อง อืม สีสันเป็นตาแซ่บคักจ้า ตำปลาแซลมอนยั่วยั่วจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าพี่น้องการใช้ชีวิตในต่างแดน ได้กินของแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกจ้าพี่น้อง
อืม แซ่บแบบขึ้นสวรรค์